เออ
เอานี่ครับเฮา เชฟย่าเมนูหยังมื้อนี้
ซอยจุหรือก้อยหรือเพ่
ฮะซอยจุเอ้ยก้อยละ
ก้อยตอนใหญ่เหรอ
นี่นะครับ
ก้อยลูกโดด
โอ้ยจ่ายานะวันนี้ทีมงานเรา เอาสดๆเนื้อสดป่ะเนี่ย
ผมของเจ้าเปา
สดดีเนาะ
สดสด
เชฟประจำ ชุดนะครับ เชฟยานะเอาเบื้องหน้าเชฟยานะครับ นี่ครับเชฟยาเอาเบื้องกล้องนะเบื้องกล้องนะเอ้ยเจ้า
ย่ามีพี่ผมวะ
มีพี่เดี๋ยวผมไปเอาให้ มาซอยถามาซอยถาไปหาพริก
เห็ดสุกน้ำได้เห็ดสุกน้ำได้
นี่
นี่ครับเนื้อเขา
นะครับ
นี่พ่อได้ ปั้นครับเขาเศร้าเขาเศร้าให้พี่น้อง
บ่ผ่านแต่ผมบ่ไปว่า ขาดสีสันเนาะ
โอ้บ่ออกแสงเลย
ครับ
ตรงนี้ตัวเดินเนอะ
โอ้เฮียได้
ก้อยนี่
มามาเพื่อน เสียนิกร เสียนิกรจัดให้ เดินให้เดินให้
ครับพี่
ย่าไปเอาพี่ผงมาให้ไปเดี๋ยวไอ้ก้อย พี่ผงเลย
โอ้เหนื่อยงาม
งามอยู่งาม
เนี่ยงามเลย
งามเนาะโอ้งามงามงาม
เพิ่น พา พาว่านี่
เพียบอ่ะเนี่ย
เนี่ยเมียน
โอ้ในเพียนะครับจ้านิกรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ออกคลิปไปได้โดนแล้วล่ะหัวก็ออกอีกเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะ
เมียนครับ
ไปทำงานทางหนองคายหมดแล้วครับ นี่ครับโอ้ยเป็นไล่ดีเลยเนาะ ติดมันพร้อมครับ
นี่เสือครับ
โอ้เนี่ยเสือ
ครับนี่เสือ ผม
ยุ่ยหนองแวงนี่บ่
ครับน้องแว้งบ้านเฮานี่ครับ
อยู่หน้าหน่วยสิมีเขียงเนื้อเนาะ
ครับนาหน่วยเฮานี่ครับ ครับ
โอ้บ่ขาดเลย เสือ
มันของแท้ครับของแท้ครับ
บ่สั่นบ่เอิ้นว่าเสือเนาะ
แม่นครับถ้าท่านเสียมันสิให้บ่แม่นคนมันสิซ้ำใดคนคนกิน
เสียยังห้องให้
คนก็ อมลึด
เสียยังร้องไห้
จวด เชฟยา
เอาปรุง ไอ้จาย่านี่ปรุงกันเนื้อจูนี่วัน อันดับแรก
โอ้แก้วแก้วจุอ่ะ
ครับครับเพราะว่าที่จูเสือครับ
จูไปน้ำจูไปน้ำ
จูเสือครับ
นี่ครับ
ซื้อรถใส่ไหม
ยัง อยู่ในปุก
ชิมเลยฮะ
ของตีขึ้น อยู่หมองนั้น ปุกขาวๆอยู่
นี่เป็นบรรยากาศอยู่หลังห้องนะครับ หลังห้องจ่าโยนะครับ ถอนครับพากันถอนหมู่ขึ้นเอ้ยหมู่บ้านมีงานเนาะ
มีงาน
สถาปนาหน่วย
สถาปนาหน่วยครับ เพราะว่าผมมาไปครับเพราะว่า ผมพักครับ
เมื่อย
ถ้าผมไปผมก็ได้เจอหน้าห้านนะครับ
มันอุ้ยปุ้ย
มันไม่ปุ้ยแล้วครับ
ที่แรกก็มีนักร้องเนี่ยไปมานักร้องหลายครับ
แม่นว่า นักร้องแย่งกันร้องว่าวันนี้
ที่แรกว่าท่านใดทีเด้อ <laughs> รายการ
มี แต่คนอายดิ โอ้สะพอแม่นเนี่ยเห็นเสว่าโอ้ยบ่ค่อยมีไผร้องไปร้องเพลงมาซั่นโอ้ยบ่ไปหรอกครับว่า
เว้ยที่แรกนั่งแรกสองสามโต๊ะเองเนาะ
สะพอแม่นน่ะเนาะ
ฝากอยู่ทางไหนวะลูก
ผ่านไป
นั่นๆๆอ้ายแซ่ไว้อยู่ในน้ำ
ชั่วโมงหนึ่ง ออกแสงเลยแต่ละคน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อซอยนิ้วเด้อ
<laughs> บ่ครับบ่พลาดครับถ้าบ่เมาครับ ตะกี้กินเหล้าขาวแม่นอยู่ครับ วันนี้พักแล้วครับ
โอ้เหล่าขาวมันต้องเหล่าขาวด้วยเนาะ
พูดนั่นเลย
เนื้อนะ
อันนี้
อ๋อผลเฮามีเนาะมีเนาะ
ขวดสีเขียวครับมีอยู่ครับ
ขาเสื้อขาเสื้อ
นี่นะครับ
เสื้ออะไรกัน
เดี๋ยวผมจะ
เมนูยังไงก่อนมาเนี่ย
มื้อนี้ก็จะมี ก้อยเสือครับ แล้วก็ไอ้จุเสือครับ
กูกับก้อยเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมจะร่วนให้เสือเพิ่นอยู่ครับร่วนสุกเฮ็ดสุกให้เพิ่นอยู่
มื้อนี้ก็สิพากันกลับแล้วเนาะ
ครับแม่นครับ
โดนพอกันเทื่อครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับไปเฮ็ดงานอยู่ข้างหนองคายครับออกอยู่ทางหนองคาย
ไป อยู่บ้านไหนก็
อยู่บ้านใน
หนองเค็ม
หนองเข้มครับ
หนองเค็มนะครับ FC ทางหนองเค็ม
เพื่อ
เจอนิกรได้นะครับผม
ครับ ได้ครับอยู่วัดป่าหนองเข้มแสงไอ้ทุ่งแสงตะวันเอ้ยทุ่งไอ้ยังไงแสงตะวันครับ วัดว่าแสงตะวันครับ บ้านหนองเค็ม
ไอ้อยู่อำเภอใดบ้านใดไอ้จังหวัดใดก็
อยู่ ไอ้อำเภอรัตนะครับตำบลนาทำไฮอำเภอรัตนะ
ตำบลนาทับไฮนะครับผม
ครับ
มีบ่เนาะพี่น้องทางผมมีบ่มีก็คอมเมนต์เข้ามาคุยเล่นนำกันนะครับ
จังหวัดหนองคายครับ
ทักทายกันไป
<laughs> ผมอยู่นั่นแหละครับอยู่กับไอ้พระอาจารย์ครับมีพระอาจารย์อยู่รูปหนึ่งครับ
เบิดวัดนะ
แม่นครับ <laughs> วัดป่าก็แบบวัด
ทหารยึดวัดด้วยนี่
ครับวัดป่าก็แบบวัดป่าอีหลีครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเจียวจายากันสักหน่อย
ครับ
โอ้ นี่นะครับเจียว ไปบ้านกินข้าวเช้าก็มาเด้อครับกินนำกัน
ก็สั่นก็สิแม่นนั่น ทีมงานมื้อนี้เพิ่นก็พักผ่อนครับ ว่าเมื่อคืนก็อาจสิหนักแหน่
บ่แน่เหรอครับ <laughs> หนักเลย
วันนี้เลยครับหนักเลย
ก่อนสงกรานต์ก่อนสงกรานต์ ซ้อมข้อไป
ใก ล้แล้วครับใกล้แล้วมื้อนี้ก็วันที่หาแล้วครับอาทิตย์หน้าก็แม่นแล้ว
แต่ว่าทีมงานเขา สงกรานต์หยุดบ่เนี่ยหยุดเด้เนาะ
หยุดครับหยุดอยู่ครับ
เอารดน้ำแล้วไปสีดแล้วล่ะ
แต่ว่า
ผู้ใดเฝ้าสุด
บ่มีอะ
บ่
บักเลี้ยวบักเลี้ยว บักเลี้ยวมันสิเฝ้าอยู่
นี่ครับนี่เด้อ้ผมที่ซอยจุเสือครับนี่ครับผมแยกออกจากเนื้อแล้วครับ
โอ โอ้ขัดเนียนๆเลย
นี่ครับเบิ่งครับนี่ครับ
ขัดเนียนๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
มันไม่ครับนี่ครับ
บานบ้าวเท้าครับอันนี้
ครับ อันนี้ผมสิซอยหั่นไอ้ไว้ก้อยนะครับ จุ่มนั้น
ได้บ้าวเท้าแล้วมากันนั่นนะ
ไอ้ 30กีบแม่นครับ
30 กีบพันตับ
สูตรเพิ่น
กรอบนอก
อันนี้เนาะแม่นครับ
นุ่มใน
อันนี้เฮา
สูตรอาจารย์เพิ่น
ครับ
บางได้นี่อาจารย์อีทเนาะ
แม่นอาจารย์ยีดไปเรียนน้ำเพิ่นครับ
ไปเรียนน้ำเพิ่น อาจารย์อีทกงมา
โอ้มีแต่ของแท้
สายเนื้อ
อาจารย์ยีดกับของแท้ครับ
<laughs> สายเนื้อให้เบิด
ทำไมบ้านเฮากับขาดแต่แนวเป็กครับ <coughs> กินชุ่มทุ่ง
เพิ่นก็สิจวดอยู่หั่นล่ะ
แม่นครับ แต่ว่ามันออกอากาศบ่ได้ครับ บ่คือ
ขวดออกบ่ได้แต่ว่าแก้วออกได้อยู่แก้วใสๆ
ครับ แก้วออกได้ เราใส่จาก อันคนละอย่างไอ้คนละขอ
ต้องต้มบ่น่ะ
บ่เป็นหยังครับ
ได้คือกัน
ใส่ครับได้อยู่
ใส่เลย
นี่ครับดีเอ้ยเพี้ย
เดี๋ยว ระวังไว้ใส่ตัวนั้น
บ่มีต้มแล้วเนาะไปเลย เพี้ยนี่ก็คือ ขี่ดีๆเนี่ยเนาะ
ครับ ใส่ว่าไอ้มันมาใส่
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
กินขี้มาเนี่ย โอ้ยใจยา
เพี้ยกี่เพี้ยใส่ว่านนะครับ
นี่ครับจานยาเรา พ่อครัว
ขี้ดีๆเอา เอ้ยเนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
ที่ดีๆ ถ้าภาคกลางพูดนะครับ
ทีมงานเนาะ เอาชิม
เดี๋ยวเบิ่ง ขึ้นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว ยังไง
ขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อยๆหวานจ้อย
แบบ หวาน เนื้อหวานจ้อย
กึบกับกึบ จายาซิมเหรอครับ จาโยมาซิมแน่เนี่ย
โนแมน
โยถอนอยู่ครับผมแก้วเมซอนเพิ่น กึบนี่
เดี๋ยวผมตอนน้อยผมจะซอยเสือจูครับ แต่ว่าผมต้อง ขอ มีเบียร์วะครับ จานมีเบียร์วะ
ที่ตะเหล่าเหรอครับ
เมื่อบ่ในทางแข็งเมื่อบ่
เออทำได้อยู่เหรอ เมื่อแล้วมันมั้ง
เอาเนี่ยนั่น
เพียวเพียว
เอาเขียวๆนะ
เอาขาเสื้อให้อาจารย์ด้วยนะ
ขวดเขียวนะเห็นปะ เอามาจากเปียกนั่นเขียวๆขอเปียกนึง
ขาเสื้ออาจารย์นิกรด้วยนะ
ตุนๆนี่เลย
เนื้อนะกินเนื้อต้องมีเนี่ย
ครับเอาก็ยังเขาถือเลขกัน18นี่ครับ18กับ10นี่
จัด
แต่มันบ่ได้ครับมันบ่ได้ เพิ่นว่ามันบ่ถึงคันบ่ถึง
โอ้มือสั่นมือสั่นมือสั่น
มือสั่นครับมือใจ้เย็นครับ
โอ อาจารย์นิกรโอ้
ใจเย็นครับ
มือสั่นแล้ววะพี่น้องกัดหน่อยย่า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวได้ครับเด้อ
นี่นะครับ มันจักดีกี่เนี่ย
35
35 ครับ
อ๋อบ่ถึง40
มาถึง40ครับ
ถ้ามากับจวดด้วยกัน
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะ
อืม
มาเลย มาได้ครับบัดนี้เด้อ
ได้ที
ดีซอยเสื
น้ำบ่เอาน้ำบ่
อจูเด้อบ่พอครับ
น้ำบ่ต้อง
ไอ้แก้วแรกบ่ต้องครับแก้วแรกแก้วสองบ่ต้อง
เอาจูให้เบิ่งได้เด้อ จูให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะง่ายไปข้างคุณครับเดี๋ยวผมหั่นแล้ว มันของแท้อีหลีครับ
โอเคโสภาอีหลี
เสีย
มันโสภาเขาว่านะ
เพิ่นก็ไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นว่าโอ้บ่เห็นไอ้ จ่าโอมาด่วนแล้วว่าซั่น
ถ้าแม่นนั่น วันฉลองก็ว่าดีดีแล้วเด้
งานครับ
หน้าวันฉลองมัน
ของแท้ครับ ใจยาใจยาเอาจานมาใจยาเราห้องไปนั่งอยู่พุ่น
โอ้เนื้อไหม
ครับ
ตอนนี้ใหญ่ๆเนาะ
ครับนี่แหละครับ
เตา
ที่อัน บ่าวเฒ่าก็เป็นบัวไร่นะครับ มัก แต่บัวไร่นี่ค่าโค้งอย่างเดียวเนี่ยอาจารย์บัวไร่ค่าโค้งอย่างเดียว
แม่นบ่ สายนั่นเป็น
สายนั้นเพิ่นโหดครับ
สดๆนะ เนื้อเสือเนาะ
เนี่ยเสือมันเกิด ไอ เสือว่าไงมันเกิดเนี่ยติดอยู่บ้างเนื้อเอิร์กมันนี่นะครับ ตะกี้อันบ้านเฮาเอิ้นนั่นมะพร้าวครับ ภาษาลาวนะครับภาษาอีสาน
นี่ครับแนวจวดของอาจารย์มัน
นี่ครับ40ครับตุลาขาว
ใส่ไปแล้วว่างั้น
บ้านเฮาเหรอครับ มาเลยครับเด้อ นี่เด้อบ้านนี้เด้อ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้เบิ่งจักสองตอนครับ
เอาซิม สโลว์หน่อยเด้ออย่าฟ้าวเด้อ
เดี๋ยวนะครับเบิ่งนี่ผมจะเลือกเอาจาก
ค่อยเอาใส่เด้ออย่าฟ้าวจวด
เสือเนียนๆนะครับเนี่ยนะ นี่เดี๋ยวเฮาโอ้ จานยาเพิ่นเฮ็ดอย่างดีแล้วครับเบิ่งเด้อ เอาแบบ โจๆแน่ครับ
เอาเลย
เอาละครับ1 2 3มาเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ เบิ่งมือผมเลยครับ
ฟังเสียงยำฟังเสียงยำนะ โอ้มือสั่นมือสั่น
เดี๋ยวผมต้องเอาเป๊กขึ้นกัน
เป็นไงเป็นไง
อีกเป๊กนึงเอา
เอาอีก
อีกครับ
เอาอีกจักหน่อยเอาอีกจักหน่อยนะ
มือกันครับ
มือสั่นมือสั่น
พ่อแม่ครับ
ขาเสื้อขาเสื้อ จานย่าบ่ขาบ่
โอ้
ขาสีบ่
เดี๋ยว เจ้าหมอลุงเอากระทะห่าง น้ำใส่น้ำตั้งหน่อย เดี๋ยวจืด กลัวให้เสียมัน
ขัวได้ขัวได้
ครับเดี๋ยวผม
มวยขัวได้ครับจ่าเอ็มเลย
เดี๋ยว
อันนี้มีแต่ อาหารสิงโตครับ จานย่าครับจานโอเพิ่น
เดี๋ยวอันนี้ผมจะไว้ใส่ที่หลังเดี๋ยวผมจะ ขวดเนี่ยให้ ใจเอ็มก่อนครับเดี๋ยว เอาครับ
โอ้เจ้า
นี่ครับนี่ครับ
ยอดนะครับทีมงานครับทีมงานเนาะ
หลายปีแล้วครับตะกี้ร่งครับใจเอ็มนะครับแต่ว่าตอนนั้นเมาครับตอนนี้พักเราครับ
มันบ่ค่อยมีเวลา อ๋อดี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 ผักตับผักตับ
พักเราอยู่ หาไซส์ขึ้นครับตะกี้นี่โอ้โหเบิ่งมาได้ครับ
แต่ละคนคือหน้าใสเลยวะ แสงลายบ่วะ เอาตำนี้ก่อนเนาะเบิ่งกับเขาวมาต่อมัน
คุณ ครับครับ นี่ในใจเอ็มครับนี่นะครับผมจะเอาไปร่วนให้
ครับผม
จักหน่อยครับเพราะว่า
เออตอนนี้แหละ แซ่บเหมือนกัน
จะร่วนเนื้อเสือเขาก็ต้องเฮ็ดโดนครับ เพราะน้ำเดือดเขาก็เอาลงเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมว่ามันไหล
ครับทีมงาน บรรยากาศหลังห้องนะครับผมเนี่ย แบบอยู่แบบ
ที่จังเขาจะขัวครับครับ
บ้านห้องนี่นะครับทีมงาน
ขัวอ้อมนี่ครับ
เฮ้ยเสียงยัง
นะบอก
มา
ใบไม้ใบ มะขอตก
เอาเดือดแล้วจาน
เอานะครับผมจะร่วนให้จ่าเอ็มกัน บ่โดนครับ ร่วนเพราะว่าเขาสิแบบน้ำตกก็ได้ครับ คนมักสุกหลายมันเดี๋ยว เนี่ยเสือมันบ่เป็นแต่ร่วนสุกครับเขาเฮ็ดแบบน้ำตกครับ
นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
นะครับ ไป โดนๆมาพอกันครับจ่าเอ็มครับ
โอ้จักเดือนแล้วเนี่ย
โอ้หลาย
3 เดือน2
ไหม
เดือนเนาะ
สองเกือบสามแล้วครับ
2 เดือน 3 เดือนครับทีมงาน
ครับ เพราะว่า พ้อกันตอนนั้นนะมาตัดชุดวันที่ 20 ธันวาเนี่ยครับล่าสุดนะครับ
อ๋อ ล่าสุดครับ ล่าสุด
แต่ว่าจ่าเอ็มเพิ่นบอกให้สุกๆจังน้อยครับแต่ว่า
เออสายสุกสายสุก
คันแม่นผมเนี่ยบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละครับสุกเพราะว่า เนื้อเสือมันสิหยาบกว่าซุมอื่นครับแต่ว่าให้เฮ็ดให้จ่าเพิ่นต้องสุกๆครับเพราะว่าเพิ่นกินสุกครับ แม่นทีมงานผม
มันมีดิบอยู่แล้ว
ครับซอยจุ เอาเลยครับทำนี่ได้ครับ
เอาเลยเอา
เพราะว่าเนื้อเสือมัน
ดูสีแล้ว
นั่นครับ
ล้วนล้วน
ล้วนซื่อๆครับ
ล้วนตรง
ได้ไอ้ย่าเอานี่ลงน้องกับจัดการเลย จัดการเลยปรุงตามสเต็ปน้องเดี๋ยวจะมาปรุงให้ได้อยู่
สัญญาเป็นปรุง
เพราะว่าคัน ที่ทำของมันกับน้ำนัวเลยครับเดี๋ยวผมใส่ นี่ผม เลยมันน้ำนัวมันครับ
เจียวกันนะ
น้ำเนื้อมัน
สูตรบ้านผมครับแม่นบ้านผม
สูตรน้ำจักหน่อยมา
ครับใส่หอดปลาแดกด้วยครับบ้านผมนี่ เอาให้กุ๊กกิ๊กให้
แล้วเอากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
จ่าเอ็มเพิ่นกุ๊กกิ๊ก ครับเนี่ยลองเบิ่งครับลองเบิ่งจ่าเอ็ม อยากปรุงให้จ่าเอ็มนำเด้อ
เลยเพียวะ
นี่ บ่ของจ่าเอ็มบ่ต้องใส่
บ่ เอากันสิเอานี่ใส่ผสม
แต่ว่าจ่าเอ็มครับไปผมเนี่ยบ่กินเผ็ดเท่านั้นล่ะ อ๋อเบิ่งครับเบิ่ง นี่นะครับเด้อ
โอ้เสืออยู่ดีป่ะ
เสือครับ
เอาของเลยป่ะ
ของแท้ครับ
แก้ว
จ้า เอามีข้าวเหนียวเยอะครับ เดี๋ยว เพิ่งกัน ไปหาม เอามาบางใดนะครับมูล
ผ่านผ่าน
ลอง
เดี๋ยวครับ
ลองมาเลยครับเด้อ ลองเลยครับ
นี่ลาไปก่อนนะครับลาทีมงานหน่อยจ้าโอ้
เอาครับพอกันคลิปหน้าครับ
ทีมงานเนาะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับการย่าเราก็โชคนี่นะครับ โชคไปน้ำไม่มีปัญหา ผมขอแห้งครับพอมีน้องมาเด้อ บ่ได้ท้ายตอนกินให้เบิ่งเด้อไม่ไหวละ ยั่วยวนเหลือเกิน ฝูงบินตำเข้ามาแล้ว แมงวันเด้ฝูงบินตำน่ะ
แม่นครับ
อาจารย์บ่าวเฒ่าเพิ่นพาเอิ้น
ฝูงบินตำ
มาครับเอ้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผู้ใด น้ำลายแตกกับคอมเมนต์เข้ามาเด้อ
บอกถ้าตั้งก็ไปหาพวกผมได้ครับอยู่หนองเข้มครับบ้านหนองเข้มครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่งตอนปรุงจักหน่อยเบิ่งตอนปรุงจักหน่อย
เผ็ดน้อยป่ะ เผ็ดจวด
จวดจวดจวด สายจวดดิจ้าย่า อยากนอนเดี๋ยวนี้เนาะมันสวงมาก่อน
น้อยน้อย
อีกหน่อยหนึงหน่อยหนึงตามสั่งนะครับเหมือนกับเราไปอเมซอนครับหวานน้อยนะครับ <laughs> หวานน้อยหวานมากพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กินมึงเอ้ย
เอาจ้าชิม ชิม
โอ้มือสั่นมือสั่นอันนี้ก่อน
โอ้ย
ตัด
ยันเดี๋ยวให้มันนัวก่อน
เลยแล้ว
ให้ใจเย็นว่าพ่อก่อนเดี๋ยวใส่
กัน
โอเคแล้วเนาะเดี๋ยวจะใส่ผักให้
มา
ไปนอนเดี๋ยวเลย
โอเคครับนี่เด้อครับ จานด่วนของใจเยี่ยมนะครับนี่เด้อ คันแม่น
โอ้เสียดายเอ็มเจไปใส่บาประมาณนั้นบ่
เดี๋ยวอาบน้ำว่าซั่น
บ่
อาบน้ำล้างหน้าก่อนว่าซั่น
มาเข้ากล้องนำเลย
อันนี้จานด่วน
เพิ่นเว้ากวนดีนะ
สายจวด
คันแม่น แม่นอยู่หรอก
สายกวนสายกวน
อันนั้นเพิ่นมีคำเว้าหลายครับ
ว่า
อาจารย์
โอเคครับผม
ครับผม